สวัสดีค่ะ วันนี้หุยอยู่ที่ร้านชาวาวีนะคะ สำหรับคลิปนี้หุยจะพาทุกๆคนขึ้นไปบนไร่ชาพันปีค่ะ ไปเก็บยอดชาแล้วก็ทำชาแดงรวมทั้งชงชาแดงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยหุยจะมีเซอร์ไพรส์ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของร้านชาวาวีที่มีจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นไปบนไร่ชาพันปีนะคะ ทางขวามือค่ะก็จะเป็นปลายไร่ชาของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปเก็บยอดชากันค่ะ วิดีโอของเราก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะลูกรังมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข้างบนนี้นะคะจะเป็นจุดที่โค้งหักศอกสุดๆเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่เราจะต้องผ่านทุกๆครั้งที่ขึ้นมาบนหัวไร่ค่ะ ระหว่างนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็น ต้นชาป่าของเราค่ะทั้งสองข้างทางเลย มีทั้ง ต้นสูงแล้วก็ต้นที่ไม่สูงมากนะคะ หรือว่าที่ภาษาจีนเรียกว่า กู่ชู่ชาตาเยชานั่นเองค่ะ ไร่ก็จะดูรกรุงรังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะพาไปดูในส่วนที่ถากหญ้าเรียบร้อยแล้ว กับต้นชาอัสสัมหรือว่าต้นชาป่าของเราใกล้ๆกันเลยค่ะ และยอดชาป่าของเรา ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ และในส่วนที่เราจะเก็บก็จะเป็นหนึ่งยอดสองใบค่ะ นับตั้งแต่ยอดแหลมๆข้างบนนะคะ แล้วก็ใบซ้ายใบขวาค่ะ สองใบ เก็บแบบนี้นะคะ และหลังจากที่เรามั่นใจว่าเก็บยอดชาจนเกลี้ยงแล้วนะคะ เราก็จะเอามา ผึ่งก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ทำการแปรรูปเลยค่ะ ไม่นานเราก็ตากจนแห้งนะคะ จากนั้นยังไม่พอค่ะ เราต้องคัดสรร ให้สวยงามแล้วถึงจะนำมาชงดื่มนะคะ และวิธีการชงก็ง่ายมากเลยค่ะ ใช้ชาแห้ง ห้าถึงแปด กรัมนะคะ ลวกด้วยน้ำร้อนให้เรียบร้อย เติมน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ แช่ครึ่งนาทีแล้วก็รินออกมาดื่มได้เลยค่ะ ตาดา นี่คือหน้าตาของผลิตภัณฑ์ชาที่เราจะมีจำหน่ายในประเทศจีนเร็วๆนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกชั่งหรือว่า กะไม่ถูกนะคะ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ วิธีการชงก็เหมือนกันเลยค่ะ